หลวงตาชื่น พระธุดงค์วัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี เดินเท้าไปกับ ไม่ขอรับปัจจัยจนโซเชียลศรัทธา เผยชีวิตเคยเป็นทหารผ่านศึก ก่อนสละทางโลก มุ่งจาริกตามรอยหลวงปู่มั่น หลวงตาชื่น ขอเดินจาริกธุดงค์ ขอรับถวายเพียงน้ำเปล่า ไม่รับการถวายปัจจัย พร้อมระบุว่าได้ปฏิบัติธรรมกรรมฐาน แสวงบุญจาริกธรรม ตามรอยพระเกจิชื่อดัง คือหลวงปู่มั่น เพื่อหาความสงบสุขในชีวิต จึงไม่ขอรับปัจจัย เพื่อเข้าถึงสัจธรรมของชีวิต ยิ่งทำให้ผู้พบเห็นและทราบข่าว เกิดความศรัทธานั้น หลวงตาชื่น หรือหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ พระธุดงค์สายป่า วัย เจ็ดสิบสอง ปี ซึ่งสละทางโลก หันเข้าสู่ทางธรรม เพื่อหาความสงบในชีวิต เข้าอุปสมบทเป็นพระ และปฏิบัติธรรมจาริกธุดงค์มานานกว่า สิบ ปี หลังจากได้เดินจาริกธุดงค์เท้าเปล่า กลับมาจากทางภาคเหนือ รวมทั้งระยะทางไปกลับกว่า สองพัน กิโลเมตร ล่าสุดเมื่อ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลวงตาบุญชื่น ที่ได้เดินธุดงค์เท้าเปล่าจากจังหวัดนครพนม ผ่านจังหวัดบึงกาฬ ผ่านอำเภอรัตนวาปี อำเภอพลพิสัย และอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ก็ได้เดินธุดงค์จากวัดบ้านบง ตำบลศรีกาย อำเภอเมืองหนองคาย จนเข้ามาถึงภายในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.เมืองหนองคาย เจ้าหน้าที่จากหน่วยกู้ภัย มูลนิธิต่างๆมาช่วยอำนวยความสะดวก และดูแลบ้านความปลอดภัยบนท้องถนน ให้กับหลวงตาบุญชื่น พุทธศาสนิกชนและประชาชน ตลอดเส้นทาง รวมระยะทางที่เดินธุดงค์ประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตร ตลอดเส้นทางการเดินธุดงค์ ได้มีพุทธศาสนิกชน และประชาชนที่ทราบข่าวที่มีการแชร์ผ่านโลกโซเชียล ได้มารอกราบไหว้เป็นระยะระยะ ท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนจัด ทำให้หลวงตาบุญชื่นต้องหยุดพักเป็นระยะระยะเช่นกัน โดยพุทธศาสนิกชนและประชาชน ได้นำผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัว ผ้าขาวม้า บางคนก็ใช้เสื้อผ้าของตนมาปูริมทาง เพื่อให้หลวงตาบุญชื่นเหยียบให้ เพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งหลวงปู่บุญชื่นได้ขอศีรษะพุทธศาสนิกชนและประชาชนที่มารอกราบไหว้ด้วยผ้าจีวรที่พันเป็นท่อน หลายคนก็นำน้ำดื่มน้ำผลไม้ นมขนม เครื่องดื่มชูกำลัง ยารักษาโรค รวมทั้งสิ่งของอื่นๆ มาถวายหลวงตาบุญชื่น ตลอดเส้นทางการเดินธุดงค์ ส่วนปัจจัยทั้งเงินและสิ่งของมีค่าของหลวงตาจะไม่รับ ซึ่งสิ่งของที่พุทธศาสนิกชนและประชาชนถวายหลวงตาก็จะมอบต่อให้เจ้าหน้าที่กู้ภัย มูลนิธิต่างๆวัดและโรงเรียนตลอดเส้นทางการเดินธุดงค์ จะเหลือก็แต่เพียงน้ำเล็กน้อย ไว้ทำน้ำพระพุทธมนต์เท่านั้น เมื่อหลวงตาบุญชื่นได้เดินทางธุดงค์มาถึงวัดเนินพระนาวนาราม ซึ่งก็เป็นวัดที่หลวงตาบุญชื่นจะจำวัดในวันนี้ ก็ได้เข้ากราบพระประธานในศาลาการประเรียน และกราบนมัสการพระอธิการอดิศักดิ์ทิติมันโต เจ้าอาวาสวัดเนินพระนาวนารามเพื่อขออนุญาตทำวัดจำวัด และร่วมบิณฑบาตกับพระสงฆ์ภายในวัด โดยจำวัดที่ศาลาเนรมิต ข้างเมรุเผาศพที่อยู่ภายในวัด หลังฉันภัตตาหารเช้าก็จะเดินธุดงค์ต่อไป ตามเส้นทางถนนริมโขง มุ่งหน้าไปยังอำเภอท่าบ่อ อำเภอศรีเชียงใหม่ อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย เข้าอำเภอปากชม จังหวัดเลยต่อไป ชาวน่านแห่กราบหลวงตาบุญชื่น เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวเมืองน่านออกมากราบหลวงตาบุญชื่น วัย เจ็ดสิบสอง ปี อดีตทหารผ่านศึกเวียดนาม กองพลเสือดำ ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ชอบหลักธรรมคำสอน เดินธุดงค์ตามรอยของหลวงปู่มั่น เดินธุดงค์เท้าเปล่า ฝ่าแดดฝ่าฝน จากจังหวัดนครพนม ผ่านจังหวัดน่าน มุ่งสู่สามเหลี่ยมทองคำ อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ไม่ขอขึ้นรถ ไม่รับปัจจัย รับของรับถวายเพียงน้ำเปล่า ตลอดเส้นทางที่หลวงตาเดินผ่านและเข้าจำวัด ท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนระอุ โดยเดินผ่านถนนนาน้อย เวียงสาเมืองน่าน ตลอดเส้นทางได้พบหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ ในวัย เจ็ดสิบสอง ปี เดิมมีชีวิตพื้นฐานเกิดที่บ้านเสาเล้า ตำบลโพนสวรรค์ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม เคยมีชีวิตครอบครัวมาก่อน อดีตทหารผลัดศึกเวียดนาม กองพลเสือดำปี สองพันห้าร้อยสิบสอง สังกัดกองพันทหารปืนใหญ่จังหวัดอุดรธานี ผ่านการฝึกรบพิเศษมาแล้ว เคยมีชีวิตครอบครัวมาก่อน ขอครอบครัวลาบวช ต้องการหาสัจธรรมของชีวิต ชอบหลักธรรมคำสอนของหลวงปู่มั่น จึงเข้าสู่อุปสมบท เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พรรษา ฉลอง แปดสิบ พรรษา ในหลวงรัชกาลที่เก้า ซึ่งในรถพระธรรมจึงไม่ลาสิกขา เคยมาจำพรรษาอยู่บ้านนาพาง ตำบลกกประชิว อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร ได้สี่พรรษา และอุปสมบทได้เจ็ดพรรษาแล้ว ในพรรษาที่ผ่านมา จำพรรษาที่พักสงฆ์บ้านเสาเล้า ที่วัดบ้านเกิด จากนั้นได้แสวงบุญ เป็นพระสายป่าธรรมยุทธ์ชอบเดินธุดงค์ เดินธุดงค์ตามรอยหลวงปู่มั่น ไม่ขอขึ้นรถ ไม่ต้องช่วยขนสัมภาระ ขอรับถวายเพียงน้ำเปล่า และไม่กลัวว่าจะเจ็บป่วย เนื่องจากสละทุกอย่างแม้แต่สังขาร เพราะต้องการเข้าถึงสัจธรรม ตั้งแต่ปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า ทุกปีจะไปจำวัดตามป่าเขา ก่อนหน้านี้ไปจำพรรษาในถ้ำเตียงสิริคันบนเทือกเขาภูพานจังหวัดสกลนคร มาอย่างต่อเนื่องถึงสี่ปี ในปีนี้หลวงตาบุญชื่นหลังจากออกพรรษาปีนี้ตรงกับวันที่สองตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ได้จึงเริ่มออกเดินธุดงค์จากที่พักสงฆ์ถิ่นฐานบ้านเกิด ขาไปออกจากจังหวัดนครพนม จะเดินทางจาริกธุดงค์เหมือนทุกปี เดินธุดงค์เท้าเปล่า บนบ่าซ้ายจะสะพายบาตร บ่าขวาสะพายย่าม ท่ามกลางแสงแดดที่ร้อน โดยเฉพาะท่านเดินเท้าเปล่า การเดินธุดงค์นั้นต้องมีความอดทน สังเกตได้จากตรงที่ปลายนิ้วเท้า จะมีพลาสเตอร์ยาปิดอยู่ และความตั้งใจ โดยกำหนดต้องเดินให้ได้วันละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินประมาณ สี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนครพนม ผ่านจังหวัดน่าน มุ่งไปสามเหลี่ยมทองคำ อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย สำคัญที่สุดคือกิจของสงฆ์จะต้องไม่ขาด มีการบิณฑบาตทำวัดเช้าเย็น สวดมนต์เจริญภาวนา และศึกษาธรรมะ หากญาติโยมที่ต้องการสนทนาธรรม ยินดี ไม่ขอรับปัจจัย มีผู้ถวายน้ำเปล่าท่านก็รับ พร้อมกับมอบกลับคืน พร้อมกับใช้ไม้เท้าหุ้มด้วยผ้าจีวร เคาะหัวให้เป็นมงคลสองโป๊ก ลูกศิษย์ที่มาด้วย ว่าน้ำที่หลวงตาบุญชื่นมอบกลับคืน เป็นน้ำมนต์นำกลับไปบูชา เพื่อเป็นสิริมงคล สำหรับในจังหวัดน่านนั้น จะมีหน่วยบริการชูชีพกู้ภัยของแต่ละเขตติดต่อ ได้อำนวยความสะดวกในการเดิน โดยทางสมาคมกู้ภัยประชาราษฎร์พิทักษ์ชีพจังหวัดน่าน ได้รับการประสานจากทีมงานของหลวงตาบุญชื่น ในขบวนเส้นทางการจาริกธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่น ได้จัดรถมอเตอร์แรนเข้าร่วมสนับสนุนในขบวน ทางสมาคมเรารับช่วงตั้งแต่หน้าสนามบินน่าน มาถึงบ้านศพเป็ดตำบลผาต่อ เขตรอยต่อระหว่างอำเภอท่าวังผาสองแคว และล่าสุดหลวงตาบุญชื่น ธุดงค์ถึงพะเยา ชาวบ้านนั่งรอกราบไหว้ตลอดเส้นทาง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ความคืบหน้าของหลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธอายุ เจ็ดสิบสอง ปี ที่เดินธุดงค์ด้วยเท้าเปล่าจากจังหวัดนครพนม เพื่อมุ่งหน้าสู่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย และจะเดินธุดงค์กลับจังหวัดนครพนม โดยมีคณะลูกศิษย์ที่เดินตามมาด้วยกว่า สิบ คน และมีประชาชนที่มีจิตศรัทธาในเขตพื้นที่ต่างๆ ในแต่ละจังหวัดที่มีความศรัทธาในหลวงตาบุญชื่น ต่างก็มารอกราบไหว้ถวายน้ำดื่ม รวมถึงปูผ้าเป็นทางเดิน เพื่อให้หลวงปู่ได้เหยียบให้เกิดความเป็นสิริมงคล ทั้งนี้หลวงตาบุญชื่น เดินทางถึงหมู่บ้าน สิบสอง พัฒนาเขตอำเภอปงจังหวัดพะเยา โดยจะเดินธุดงค์มาพักจำวัดที่วัดดอนมูลบ้านแฮะหมู่ห้า ตำบลแม่ลาว อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา โดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจากอำเภอปงประชาชน ทางจากอำเภอสองแควและจากอำเภอปง เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยบรรเทาภัยเชียงคำ มูลนิธิสยามรวมใจปู่อินเชียงคำ สมาคมกู้ชีพกู้ภัยภูสางการกุศล หน่วยกู้ภัยภูซางจังหวัดพะเยา ร่วมกันอำนวยการจราจรตลอดเส้นทาง และมีพระครูสุดชัยโสพล เจ้าอาวาสวัดดอนมูลบ้านแฮะ พร้อมชาวบ้านรอให้การต้อนรับและกราบไหว้ขอพร และนอกจากนี้ยังมีญาติโยมในเขตอำเภอปงและอำเภอเชียงคำ ที่ทราบข่าวการเดินธุดงค์ผ่านมาในเขตจังหวัดพะเยา ต่างเดินทางมารอเพื่อกราบไหว้หลวงตาบุญชื่นเป็นจำนวนมาก และในวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา ก็ได้มีการตักบาตรภายในวัดดอนมูลแฮะ ก่อนที่หลวงตาบุญชื่นจะเดินธุดงค์ต่อตามจุดหมายต่อไป